เชิญนางสาวพิมรพีพันธ์วิชาติกุล
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉัน นางสาวพิมพ์รพี พันธุ์วิชาติกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์จากจังหวัดกระบี่ ท่านประธานคะ อ่าวมาหยาเป็นสวรรค์บนดิน ดิฉันคิดว่าถ้าใครตื่นขึ้นมา แล้วก็เห็นอ่าวมาหยาคงคิดว่านี่อยู่บนสวรรค์ อ่าวมาหยา ถูกเก็บ เป็นสวรรค์ที่มองไม่ค่อยเห็น เพราะนักท่องเที่ยวยังน้อยสำหรับ backpacker คือนักท่องเที่ยวที่รายค่าใช้จ่ายไม่มากนะคะมาหลายสิบปีเพราะว่าไม่มีชุมชนเป็นอ่าวที่ปิด แล้วแยกออกจากเกาะพีพีเป็นพีพีเลกส่วนหนึ่ง ฉันเคยไปครั้งแรกตอนอายุสัก10 ขวบสวยเหมือนสวรรค์นะท่านประธานคะแต่นั่งเรือไปนานมากเลยกว่าจะถึง อ่าวมาหยาเป็น แม่เหล็กสำคัญในการพัฒนาท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ 20 ปีที่ผ่านมา ดิฉัน แบกรูปนี้ล่ะค่ะ เดินทางไปเยอรมันอังกฤษฝรั่งเศสญี่ปุ่น หลังจากที่ท่านประธาน เมื่อสมัยเป็นนายกรัฐมนตรี เมตตาเปิดจังหวัดกระบี่ด้วยสนามบินจังหวัดกระบี่ ความยากจนกระบี่หายไป ท่องเที่ยวเป็นระดับโลกทุกคนเริ่มรู้จักอ่าวมาหยามากขึ้นว่าเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดกระบี่ททท.ใช้รูปจากดิฉันนี่แหละค่ะ สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่สมาคมโรงแรมจังหวัดกระบี่หาคนมาถ่ายรูปเผยแพร่ความสวยงามของอ่าวมาหยาให้กับโลก 20 ปีที่ผ่านมาอ่าวมาหยาสวยงามคนกระบี่ร่ำรวยมั่งคั่งขึ้น โดยการท่องเที่ยวเกาะพีพีดอนมีโรงแรมมหาศาล คนสร้างรายได้แต่คนจนที่สุดถึงคนรวยที่สุด ปัญหาของอ่าวมาหยาที่ถูกปิด ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2561 ปิดด่วน อ่าวมาหยาอ่าวโลสมะอุทยานแห่งชาตินพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี ปัญหาสำคัญ ไม่ใช่ควรจะปิดหรือไม่ควรจะปิดหรือควรจะเปิดอย่างไรสสได้ประสัยไป ได้ไปแล้วว่าควรจะมีมาตรฐานที่ชัดเจน ว่าควรจะมีการควบคุมอย่างไรให้อ่าวมาหยานี้สวยงามเหมือนสวรรค์เหมือนที่เคยเป็น ท่านประธานคะ สูงสุดของอ่าวมาหยาที่เคยรับนักท่องเที่ยวคือ 4,000 คนต่อวัน นั่นคือปัญหาของการจัดการของอุทยานแห่งชาติที่ไม่สามารถจัดการควบคุมปริมาณนักท่องเที่ยวได้ ซึ่งสมาคมโรงแรมจังหวัดกระบี่ได้ร้องขอสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ได้ร้องขอการทำ carrying capacity คือความสามารถในการรองรับนักท่องเที่ยวเข้าสู่อ่าวมาหยาและจังหวัดกระบี่มา 20 ปีแต่ไม่เคยได้รับการเหลียวแลดูแล ปริมาณท่องเที่ยว 4,000 คน เพราะว่าเรามีประเทศจีนมาเยอะค่ะท่านประธานค่ะมาทั้งกระบี่มาทั้งภูเก็ตเข้าสู่อ่าวมาหยา อ่าวมาหยา เป็นไฮไลท์สำคัญในการท่องเที่ยวสร้างความเจริญมากมายไปหมดเพราะฉะนั้นการปิดอ่าวมาหยาจะถาโถมสร้างความยากจนให้คนกระบี่อย่างมากมาย ฉะนั้นการปิดหรือเปิดไม่สำคัญเท่าว่าจะปิดอย่างไรจะเปิดอย่างไรค่ะ ถ้าจะปิดโดยมีการบอกว่าปิดเพราะอะไร หรือถ้าจะเปิดต้องถามว่าเปิดแล้วเป็นยังไงต่อ ท่านประธานคะ การท่องเที่ยวนำความมั่งคั่งให้กับประเทศชาติประเทศไทย100,000 300,000 ล้านภูเก็ต150,000 ล้านกระบี่อ่าวมาหยานี่แหละค่ะเป็นนางเอก เพราะฉะนั้นดิฉันไม่ได้หลับตาว่าเป็น นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมดัดจริต ดิฉันดำน้ำ ดิฉันอนุรักษ์ทะเลและดิฉันอนุรักษ์ทรัพยากร แต่ความสมดุลในการอยู่กันในสังคมเศรษฐกิจการทำมาหากินกับความอนุรักษ์ต้องทำควบคู่ด้วยกันให้ประชาชนมีความสุขและปลาในทะเลก็มีความสุข ดิฉันไม่ได้หวังให้ประชาชนเห็นฉลามหูดำ หรือฉลามวาฬผ่านหน้าบ้านแต่ยากจนข้นแค้น แล้วฉลามหูดำนั้นฉลามวาฬจะอยู่ได้ยังไงท่านประธานคะ โควิดนี้มีการขายแพ็กเกจมากมายฉลามวาฬว่ายกันเลยยอช แล้วชาวบ้านทำยังไงคะ ฉันสิ่งที่ทำก็คือว่าต้องมีการบริหารจัดการอย่างไร ให้ไม่รบกวนธรรมชาติเกินไปและสมดุลกันบ้างท่านรัฐมนตรี ทรัพยากรท่านวราวุธ ค่อนข้างจะเชี่ยวชาญและให้ความสำคัญเรื่องนี้มากท่านประธานคะไม่มีการจัดการใหม่ คือ เช็ค carrying capacity แล้วว่าความสามารถในการรองรับนี่คือ300คน ต่อวันซึ่งดิฉันเชื่อว่าจาก 4,000 คนเหลือ300 คนอาจจะน้อยไปสักนิดนึง ถ้าเราได้คิดว่าเราจะมีการจัดการเป็นรอบผ่านจัดการที่ถูกต้องอาจจะเป็นคำตอบที่ดีก็ได้ คำตอบของการจัดการคำตอบของการโปร่งใสในการขายบัตรอุทยานใช้เทคโนโลยีแบบใหม่ ในการเช็ค นักท่องเที่ยวที่เข้ามาทำให้ไม่เกิดการคอร์รัปชันในการโกงเงินตั๋วอุทยานอาจจะเป็นการดูแลที่ดีก็ได้ ให้อบต.มีส่วนสำคัญในการดูแลประเทศชาติและพื้นที่ของตัวเองความสำคัญนี้เกิดขึ้น กำหนดกติกาให้ชัดเจน แบ่งสรรประโยชน์ให้เป็นธรรม กระจายรายได้กระจายโอกาสกระจายอำนาจเหมือนที่ท่านประธานเคยสอนเสมอ ปกป้องปะการัง ทั้งทำสมอแล้วก็เรือท่องเที่ยวให้ประชาชนรู้สึก ว่านี่ความเป็นประโยชน์ของตัวเอง ให้ลดความเหลื่อมล้ำขจัดความยากจน หนัง The Beach ค่ะ ถูกกลายเป็น จำเลย แต่ดิฉันเชื่อว่าหลับตาลงคนกระบี่ต้องขอบคุณหนัง The Beach นี้และขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัยในวันนั้น ที่เห็นประโยชน์กับประเทศชาติใดๆที่ดีเก็บไว้ให้ประชาชนใดๆที่เสียหายก็ใช้กฎหมายทำค่ะ ฟ้องร้องให้ถูกต้อง ทำเรื่องผิดให้เขาให้ได้รับโทษแต่เรื่องถูกเรื่องดีก็ต้องให้ความรู้ให้ความสามารถและต้องชมเชยเขาด้วย ท่านประธานคะหนูขอไปอีกนิดเดียวค่ะแล้วถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ตลอดเวลาแล้วเมื่อไหร่กิจการท่องเที่ยวการถ่ายหนังในประเทศซึ่งนำมาได้มหาศาลเนี่ยจะเกิดขึ้นในเมืองไทยได้คะ ถ้าเราไม่สามารถจัดการทุกอย่างให้ลงตัวได้ ท่านประธานคะดิฉันขอเพิ่มเติมอีกสัก2 นาทีค่ะ ขออนุญาตค่ะท่าน ปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาของมาหยาเหมือนที่ท่านสสพูดว่าเป็นปัญหาของโครงสร้างด้วยและฉันขอพาดพิงไปถึงว่าเราควรมีการจัดตั้งกองทุนฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เทเม็ดเงินลงมาเพื่อสนับสนุนเป็นจริงๆจังๆสร้างระบบการตรวจอุทยานที่ถูกต้องตามระบบ ให้ความรู้ให้องค์ความรู้กับเรือหางยาว การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และสำคัญที่สุดคือตอนนี้ท่านประธานคะ โควิดเกิดขึ้นแล้ว ญัตตินี้ยื่นเมื่อปีก่อน มันล่าช้าไป1 ปี วันนี้ค่ะเปิดหรือปิดชาวบ้านไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่เพราะว่าทุกวันนี้มาหยาก็สวยถ้าคิดว่าเปิดชาวบ้านคงมีความสุขแต่ต้องเปิดอย่างมีข้อกติกาที่ถูกต้องและประคับประคองให้มันดีแบบต้องไม่ต้องปิดอีกเปิดให้มันพอดีพอดีสมดุลกันแล้วว่ายังไงก็จะว่ากันให้มันดีขึ้นชาวบ้านได้หายใจหายคอและได้ส่งลูกหลานหนังสือ ท่านประธานคะที่ฉันขออนุญาตใช้วาระนี้ส่งสารถึงธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ว่าการดูแลถึงรัฐบาลด้วยว่าการดูแลท่องเที่ยวตอนนี้ไม่ตอบโจทย์เลยโควิดระลอกใหม่นี้ คนในธุรกิจท่องเที่ยวยังไม่ได้รับการดูแลเลย ซอฟท์โลนยังไม่ออกมาชัดเจนนักเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำระยะที่ขอไปคือ800 วันหรือ การหยุดพักชำระหนี้ชั่วคราวพอสมควรที่ทำให้ชาวบ้านหายใจคอออกไปได้ถ้าโรงแรมประเทศไทยบนอ่าวมายา บนเกาะพีพีถูกขายไปที่ต่างชาติมันคงเหลือเพียงแค่ผู้ประกอบการเจ้าถิ่นไม่กี่คนที่เป็นผู้มีอิทธิพลถือปืนอยู่บนนั้นคงไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนอยากจะดูนะคะขอบคุณมากท่านประธานค่ะ